สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรหัวใจแกร่งทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บ้านต้นกล้า ดอท คอม รับซื้อไม้ขายกล้าส่งเสริมปลูกป่าเศรษฐกิจครบวงจรครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ได้กลับมาโคราชบ้านเองนะครับ นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มารับใช้บริษัทนะครับ คลังสินค้าของ CP all นะครับที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ ทีมงานของเรากำลังไถอยู่เลยนะครับ นะฮะ ไถเตรียมดินครับพี่น้องหลังจากที่เราหว่านปอเทืองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาไถกลบปอเทืองนะครับแล้วก็ปั่น อีกรอบหนึ่งนะครับเราก็จะลงต้นกระดาษพันธุ์แท้นะครับ แล้วก็บริษัท ได้ปลูกกล้วยไปแล้วบางส่วนนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยขึ้นดีเท่าไหร่ นะครับเราก็จะมาแก้ไขให้นะครับ แก้ไขทั้งกล้วยนะครับ แล้วก็ต้นกระดาษนะครับ ทีมงานของเราครับง่ายๆครับคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด แล้วก็คันนี้เป็น เอ่อ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับพี่น้องครับ ไถกลบปอเทืองครับ ผานสี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะปั่นด้วยโรตารี่ตามอีกรอบหนึ่ง นะฮะ สนใจติดต่อครับพี่น้องครับรับใช้พี่น้องทั่วประเทศนะครับทั้งในรูปแบบของบริษัทและ บุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับอาเซียอาเฮียนะครับรับใช้ทั้งหมดครับผมยินดีรับใช้ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ครับพี่น้องครับ ครบวงจรนะครับเรื่องของการทำเกษตรนะครับเรื่องของ งานวิศวกรรมด้านการเกษตรนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ